แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ พี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับการยืนยันตัวตนรอบใหม่คุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์บัตรใหม่ จะได้รับวงเงินสูงสุดถึง เก้าร้อย บาท เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการจ่ายเงินในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาท ค่าการหุงต้มนาน สาม เดือน แปดสิบ บาท แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง ครอบคลุมอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ครอบคลุม แปด ประเภทรถโดยสาร แล้วก็ทั่วประเทศในการใช้สิทธิ์ค่ะส่วนใครที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ กลุ่มนี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ค่ะ ด้วยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย บาท กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินคืนย้อนหลังให้อยู่ที่ เก้าร้อย บาท ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ คุณผู้ชม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม แล้วก็เดือนมิถุนายน รวมอยู่ที่ เก้าร้อย บาท เฉพาะวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ส่วนวงเงินไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ ต้องใช้จ่ายให้หมด แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม และฝากเตือนพี่น้องประชาชนและฝากเตือนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ในส่วนของสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทั่วประเทศไม่ควรทำก็คือ การแลกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมี Messenger ข้อความหรือว่ามีการแจ้งข้อมูลข่าวสารมาว่าสามารถแลกเป็นเงินสดได้ โดยการที่เราจะต้องนำพินหกหลัก แล้วก็ส่งเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปให้ อันนี้อย่าทำนะคะหนึ่งก็คือวงเงินในบัตรอาจจะหายเลยในเดือนถัดไป เดือนแรกอาจจะได้รับสิทธิ์แต่ว่าเดือนถัดไปอาจจะเงินหาย เพราะว่าคนที่สวมสิทธิ์เรานะคะ ไปกดเงินของเราไปใช้แล้ว สองก็คือโดนสวมสิทธิ์ตลอดบัตรคนจนเลยนะคะ ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นอย่าทำสิ่งนี้ และถ้าหากใครทำแล้วนะคะ ให้รีบดำเนินการไปแจ้งรหัสพินหกหลักใหม่กับทางธนาคารกรุงไทย แล้วก็ยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับสิทธิ์จะได้ไม่มีปัญหาในการใช้สิทธิ์บัตรคนจน ส่วนสามก็คือถ้าหากทำไปแล้วนำบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนไปให้ แล้วก็มีการทักแชทแลกแชทกันแล้วนะคะ อันนี้สำคัญมากอาจจะเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว เพราะว่ามิจฉาชีพอาจจะนำบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปกู้เงินกู้หนี้กู้สินทำให้เราเป็นหนี้ผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ด้วยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ